จากประเด็นก่อนหน้านี้ที่นายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งรักษาราชการแทนอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเปิดเผยว่าตามที่ได้ส่งหนังสือไปถึงอธิบดีกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อขอขึ้นเงินเดือนให้แก่ผู้พิทักษ์ป่าซึ่งเป็นบุคคลภายนอกจากเดิม เก้าพัน บาทเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทซึ่งเป็นการปรับเงินเดือนในรอบ สิบเอ็ด ปีเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ผู้พิทักษ์ป่าสำหรับงานเสี่ยงภัยล่าสุดวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีการเผยแพร่หนังสือจากกรมบัญชีกลางโดยลงวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องการขออนุมัติค่าตอบแทนบุคคลภายนอกโดยหนังสือมีใจความว่าตามที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ทำหนังสือถึงเพื่อขอเบิกจ่ายค่าตอบแทนให้กับบุคคลภายนอกซึ่งปฏิบัติหน้าที่จากอัตราไม่เกิน เก้าพัน บาทเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนเนื่องจากสภาพของเศรษฐกิจในปัจจุบันได้เปลี่ยนแปลงไปส่งผลให้อัตราค่าครองชีพสูงขึ้นและค่าตอบแทนเดิมที่กรมบัญชีกลางอนุมัติให้กรมอุทยานนั้นจนถึงปัจจุบันระยะเวลาได้ล่วงเลยมาแล้ว สิบเอ็ด ปีไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพในสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันจึงทำความตกลงเพื่อขอเบิกจ่ายค่าตอบแทนตามที่ระบุไว้ก่อนหน้ากรมบัญชีกลางพิจารณาแล้วอนุมัติให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเบิกจ่ายค่าตอบแทนบุคคลภายนอกที่ปฏิบัติงานให้กับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจำนวน หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบเก้า อัตราในอัตราไม่เกิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนโดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป